นี่ครับของผมได้แล้วไป อ๋อลืมโทษโทษที <laughs> ลืมจ่ายตังค์เลย เอออ๋อเส้นคือคือเติมได้ตลอดเลย เติมได้ทุกอย่างโอเคขอบคุณครับนี่นะครับส่วนด้านนี้จะเป็นเนื้อเนี่ยเนื้อลิปอายสำหรับหมกนะฮะก็คือตักไปอย่างนี้เลยนะครับแล้วก็เราตักน้ำซุปราดอีกทีแต่ผมไม่กล้ากินนะแบบนี้เดี๋ยวผมตักเป็นแบบนี้ดีกว่านะฮะที่เขาลวกไว้เสร็จแล้วนะครับนี่นะเนื้อลิปอายแบบลวกแล้วนะครับแต่อีกแบบหนึ่งจะไม่ลวกนะฮะเดี๋ยวผมตักไปหน่อยนี่ฮะตักได้ไม่อั้นเลยนะครับผมอืมนี่ฮะโอ้โหเยอะจริงๆเดี๋ยวตักไปเท่านี้ก่อนนะแล้วนี่ครับลูกชิ้นเนื้อนี่ลูกชิ้นเนื้อเอาเป็นนิดๆหน่อยๆแล้วกันแล้วนี่ครับเป็นสไบนางอันนี้ผมกินไม่เป็นนะครับแต่สำหรับใครที่อยากทานก็ลองได้นะครับเดี๋ยวไปดูอีกฝั่งหนึ่งแล้วก็ด้านนี้ครับจะเป็นหมูโอ้โหหมูก็เยอะนะฮะโอ้โหนี่เยอะมากเลยเนี่ยเป็นลูกชิ้นเอ็นหมูนะผมว่าแล้วนี่ก็จะเป็นสันคอหมูลวกเดี๋ยวผมขอตักทีละนิดละกันหมู น่าจะเป็นเอ็นหมูนะครับแล้วก็เป็นหมู